สวัสดีครับ สวัสดีช่องน้องอาชิครับผม วันนี้อาชิจะไปรับแม่ แล้วก็จะเลยไปหาปู่ศาสตร์ ที่คลองปีกนก เพิ่งตื่นก็เลยซึมๆหน่อย ปกติจะนอนบ่าย 3วันนี้มีธุระไปก็เลย บังคับเอานอนตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสอง ก็เลยจะเป็นซึมๆนิดนึง เย้ ยิ้มอะไร เอา <laughs> เย้ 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 นั่นแหละ นั่งอยู่นั่นแหละ นั่งอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม ไปข้างหลังเหรอ อ่ะไปดิ ไปข้างหลังก็ได้ไป ไป ไปเล่นข้างหลังก็ได้ไป นั่งเล่นข้างหลังนะ ห้ามรื้อของนะ ครับ ครับผม ห้ามรื้อของนะครับ ไม่ดีครับ ไม่มา ไม่มา มาไม่ได้ มาไม่ได้เลย มากับพ่อไม่ได้เลย พ่อขับรถอยู่ครับ นั่งดีๆไป ไปนั่งดีๆไป วันนี้วันหยุดครับผม อาชีอยู่กับพ่อ ปกติแม่จะไปทำงานเอง แต่วันนี้พอดีมีธุระที่ต้องไปหาปู่ เมื่อเช้าก็เลยไปส่ง แล้วก็ไปรับ เสร็จก็จะเลยไปเลย เนาะ ใช่ไหม อาชีกินข้าวยังครับ กลับมาได้เนาะ ตอน4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนี้เนาะ อุ้ยขับรถเหรอ เต็มแขนพ่อเลย อยู่กัน3 วันเลยครับ พรุ่งนี้แม่หยุด พ่อก็หยุด วันจันทร์พ่อก็หยุด ก็อยู่กับพ่ออีกเหมือนเดิม ครับผมครับครับ ที่จะไปไหนนะไปหาปูสาดเหรอใครจะไปหาปูสาดยกมือขึ้นดิ ใครจะไปรับแม่ยกมือขึ้นดิ อ้าว ไม่ไปรับแม่ไม่ยกมือ อย่างนั้นปล่อยลงกลางทางเลยนะ ใครไปจะรับแม่ใครจะไปรับแม่ยกมือขึ้น อ้าว เงียบเลย ลงกลางทางนี่ก่อนมั้งเนี่ยอาชีเนี่ย ปล่อยทิ้งกลางทางนี่ก่อนมั้งเนี่ยไม่ไปรับแม่กับพ่อเนี่ย ไหนเรียกแม่ดิ เรียกแม่ดิ แม่ เอาเรียกพ่อดิพ่อ โอ้ให้ทำอะไรก็ไม่ทำ แม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 4:49แม่ยังไม่เลิกงานแต่ไอ หมาพังของ อาชีครับ เล่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวแม่ก็ออกมาแล้วอีก10 นาที แม่มายัง แม่ยังไม่มาเลย แม่ยังไม่มา ไหนแม่มายัง แม่มายัง เร็วแม่มาแล้ว เอ้มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้
หาของ
ว แม่มาแล้ว
อุ้ย ดื้อป่ะ
ดื้อมาก
ใครดื้อ
ชี้ดื้อ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ชี้ดื้อแม่มาแล้วเห็นไหม
จุ๊บหน่อย
bye bye กล้องก่อน เร็ว
bye bye
bye bye ก่อนเร็ว
bye bye ก่อน
bye bye ทางนี้
นู่น bye bye
bye bye ครับเห็น bye bye ครับก่อนเร็ว bye bye
bye bye ครับ bye bye จุ๊บก่อน bye bye จุ๊บด้วย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บ
มองแต่รถ
bye bye ดิ
bye bye
bye bye ดิ bye bye ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์น้องอาชีพด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บไม่เสียงจุ๊บไงจุ๊บไม่เสียงอ่ะ
เออ bye อ่ะจุ๊บด้วย